สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ รุ่งจะมาพูดถึงเรื่องการเงินนะคะ หูผึ่งเลยนะคะ ใครที่สนใจในเรื่องการเงินนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ พวกเราคะ ระหว่างที่พวกเราดูคลิปนี้อยู่นะคะ รุ่งอยู่ในห้องวิปัสสนานะคะ แล้วก็รุ่งขอแบ่งบุญให้พวกเราทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขในด้านการเงินและก็ทุกๆด้านของชีวิตเลยเนาะ ค่ะพวกเราคะ หลายๆคนเนาะที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ บางคนนะคะทำเงินเยอะมาก แต่มันก็หายไปในพริบตาเนาะ บางคนเหนื่อยแทบตายนะคะ แต่ไม่เคยมีเงินเหลือเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่คราวนี้พวกเราเคยเอะใจบ้างไหมคะว่า ทั้งหมดเนี้ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะคะ มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับความเชื่อหรือเปล่าเนาะ พวกเราคะหลายๆคนเลยเนาะที่ไม่ตระหนักรู้นะว่า เอ๊ะ ปัญหาเรื่องเงินที่เรามีอยู่เนี่ย ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เนาะ พวกเราคะ รุ่งอยากจะพาพวกเราอะย้อนกลับไปในอดีตนะคะ ที่เราอะยังเล็กๆอยู่อะ ลองหลับตาดูนะคะ แล้วลองคิดดูว่าจริงๆแล้วอะ เราอะ เชื่อ เกี่ยวกับการเงินว่าอย่างไร เราตีความหมายของเงินว่าอย่างไรนะคะ เพราะว่าบางคนนะคะ ที่พอย้อนกลับไปในอดีตนะคะ ก็ ถึงได้รู้ว่า ตอนสมัย เด็กๆอ่ะ พ่อกับแม่บอกว่า เงินอ่ะไม่สำคัญหรอก ตายไปก็เอาไปไม่ได้เนาะ บางคนก็ปู่ย่าตายายก็พูดแบบเดียวกัน บางคนก็ มี พ่อแม่ที่ทะเลาะกันแล้วเลิกกันไปเนาะ แล้วพ่อหรือแม่ก็คอยตอกย้ำว่าเขาไปเพราะว่าเงินนะ เงินเนี่ยทำร้ายครอบครัวของเรา เงินเนี่ยทำให้เราไม่มีความสุขอะไรประมาณนี้นะคะ หรือความเชื่อใดๆก็แล้วแต่นะคะ ที่มัน ฝังลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เพราะว่าทุกวันนะคะ ใช้จิตสำนึกของเราพยายามค้นหาว่าทำยังไงให้ได้เงิน ทำยังไงให้มีเงินเนาะ แต่ถ้าจิตใต้สำนึกของเรานะคะ คิดว่าเงินไม่สำคัญหรือเงินเป็นตัวปัญหาที่จะทำให้ชีวิตของเราเป็นแบบนั้นแบบนี้แล้วแล้วก็ นั่นแหละจะทำให้ชีวิตของคนเรานะคะ ที่เชื่อแบบนั้นนะคะทำให้หาเงินได้มากเท่าไหร่ก็ต้องออกไปหมดหรือได้เงินมา ทุกครั้งที่ได้เงินมาก็จะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นที่จะต้องใช้เงินไปนั่นเองนะคะแล้วคราวนี้วิธีแก้ไขนะคะจะทำยังไงดีวิธีแก้ไขก็คือ ลองหลับตานะคะลองหลับตาดู ลองค้นดูซิว่าเอ๊ะอะไร ที่มันติดเรื่องการเงินกับชีวิตของเรานะคะอย่าเอาชีวิตของเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ ค้นหาตัวเองว่าจริงๆแล้วอะเราอะเชื่อว่าเงินอะคืออะไรเราตีความหมายของคำว่าเงินอะว่าอย่างไรนะคะ แล้วคราวนี้ ถ้าเราเจอแล้วนะคะ ว่าปัญหานั้นคืออะไร เรา ค่อยๆปล่อย อะไรที่มันเป็นปัญหาค่อยๆปล่อยออกไปนะคะเพราะว่า อดีตมันก็คืออดีต อดีตคือสิ่งที่ผ่านมานานแล้วนะคะเราต้องไม่ยึดอยู่กับอดีตนะคะแม้ว่าบางคนอาจจะรู้ตัวบางคนอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ เพราะว่า อดีตในสมัยเราเล็กๆอ่ะ เราอาจจะตีความหมายคำว่าเงินอีกแบบหนึ่งเนาะเพราะว่าเราได้ยินจากผู้ใหญ่มา อันนี้ที่พูดเนี่ยไม่มีไม่มีการโทษว่าผู้ใหญ่เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่ดีไม่ใช่นะคะ ให้เราตระหนักรู้ตัวเราในปัจจุบันนะคะว่าอะไรที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะคะ ส่วนอะไรที่เคยเกิดขึ้นในอดีตถ้าเราเจอแล้วนะคะอย่างพ่อแม่ของเราพูดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ ต้องรับรู้แล้วก็อภัยให้ท่านแล้วก็ปล่อยไปนะคะเพราะว่า ทุกคนนะคะทำดีที่สุดแล้วเท่าที่ทรัพยากร ของท่านที่มีอยู่ณตอนนั้นนะคะ เราแค่รับรู้เราเป็นคนรุ่นใหม่เราได้เรียนรู้เนาะพ่อแม่ของเรานะคะบรรพบุรุษของเราอาจจะไม่เคยได้ เรียนรู้ในเรื่องแบบนี้ท่านก็ไม่รู้ว่าท่านจะมาสอนเราได้อย่างไรนะคะ เพราะว่าท่านเกิดมาท่านก็ลำบากเหมือนกันเนาะแต่ชีวิตของเรานะคะ เราสามารถที่จะเลือกได้เราสามารถที่จะเลือกทางเดินใหม่ได้เพื่อที่เราจะได้ประสบความสำเร็จแล้วจะได้ไปดูแลท่านนั่นเองนะคะ เพราะว่า หลายๆคนเนาะ พยายามทำดีเท่าไหร่เอ๊ะมันมีอะไรติดอยู่มันเหมือนกับมีอะไรติดอยู่นะคะอันนั้นน่ะเขาเรียกบล็อกนะคะ มิฉะนั้นถ้าเรารู้ตัวว่ามีบล็อกหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะคะทำตามนี้เลยนะคะ หลับตานะคะแล้วเราอ่ะนึกถึงสิ่งที่ดีๆที่เราอ่ะอยากให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรา นะคะ ว่า มันจะเป็นยังไงนะคะ รู้สึกยังไง เห็นอะไร ได้ยินอะไร รู้สึกอย่างไร นะคะ เราต้อง แล้วก็พูดกับตัวเองบ่อยๆนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ให้พวกเรานะคะ พูดกับตัวเองทุกวันนะคะว่า ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ ฉันคู่ควรกับการมีเงิน เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันดึงดูดเงิน เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนโชคดีนะคะ แล้วพูดอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการเงินที่มันเป็นพลังบวกนะคะ พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกมันเป็นการโปรแกรมจิตของเรานะคะ แล้วสิ่งสิ่งนั้นจะค่อยๆเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเนาะ เราอะสะสมมานะคะ สะสมไอ้ความเชื่อที่ว่าเราไม่คู่ควรกับการมีเงินเนี่ย ไม่รู้ว่านานขนาดไหนจนอายุ เท่าไหร่แล้ว แต่เราอะจะมาพูดบวกแค่แป๊บเดียวอะ แล้วจะให้ชีวิตของเราอะเปลี่ยนแบบฉับพลันเลยอะ เป็นไปไม่ได้นะคะ เราต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อย่างสมมุติว่าความเชื่อที่บอกว่าเงินอะไม่คู่ควรกับเรา เราไม่คู่ควรกับเงินนะคะ มันใหญ่ขนาดนี้นะคะ เราก็ต้องเริ่มต้นจากเล็กๆน้อยๆนะว่าฉันคู่ควร ฉัน เหมาะสมกับสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ ฉันเหมาะสมกับการเงินการอะไรก็แล้วแต่นะ เราต้องทำทุกวัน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 จนกลายเป็นความเชื่อจนความเชื่อนั้นนะมันใหญ่กว่าอันก่อนนะคะ มันจะทำให้ ความเชื่ออันเก่านั้นนะมันไม่มีพลังกับชีวิตของเราทำให้ชีวิตของเรานะคะ มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของเราอย่างที่ปากเราพูด อย่างที่ใจเราคิดนั่นเองนะคะ เพราะว่าจิตใต้สำนึกกับจักรวาลจะเชื่อมโยงกันและทำให้สิ่งสิ่งนั้นนะคะ ที่เราพูดและคิดทุกๆวันที่พูดประจำนะคะ เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั่นเองนะคะ ลองไปทำดูนะคะ แล้วก็ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะคะ เพื่อที่คุณ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่เราจะนำเสนอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ